โอเคค่ะ ขอสวัสดีทุกๆท่านก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้นะคะ ทางแบบ สถานที่ค่อนข้างอัดแน่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างร้อนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ กุ้งออกตัวก่อนเลยค่ะ เป็นครั้งแรกของการจัดงานแบบ open แบบนี้ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ารูปร่าง
ค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ หลงเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างเดียวเสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก ว่าเธอเป็นไรระหว่างเธอเท่านั้นจะเป็นคนเดียวที่ฉันได้เจอทุก
ตื่นเต้นมากๆเลย ทุกคนยังไหวกันอยู่ไหมคะ มีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะ โอเคค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่หมอกุ้งนะคะ แล้วก็ KVKX ด้วยครบรอบ 9 ปีแล้ว ก็คือแบบว่าอยากจะบอกจริงๆว่าผลิตภัณฑ์พี่หมอกุ้งดีมากๆ คือพี่หมอกุ้งให้หนูเยอะมาก ให้มาเป็นลังแบบ2-3ลังเลยเนี่ยหนูก็ขอบคุณพี่หมอกุ้งมากๆนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะไปสนุกกันต่อเพลงต่อไปนะคะ
ค่ะ
เชิญครับคุณนัทสะบัดแปลครับขอเชิญตบมือดังๆด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับพี่นัท
สวัสดีพี่หมอค่ะน้องโบสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่นัท
landing ปุ๊บต้องตรงมาอีเวนต์นี้เลยค่ะ เพราะต้องบอกว่าอย่างแรกคือตรงมาแสดงความยินดีกับแบรนด์ KVKX แล้วก็พี่หมอ
สมมง CO-CEO มากครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อายุเป็นแค่ตัวเลขจริงๆ
เป็นแค่ตัวเลขค่ะ เราเลิกนับอายุตั้งแต่ 30 แล้วค่ะ ขออนุญาตนั่งเลยได้ไหมคะ
มาเอามานั่งเลยได้ค่ะ
ได้เลยครับ
นั่งเลยนะคะ
อ่ะ
พี่เมย์ครับ หลายๆคนเนี่ยคงได้ยินพี่เมย์พูดถึงใน
จ๋า
TikTok แล้วอุ้ยทำไมถึงอยากมาเป็นแบบ Co-CEO อยากมาเป็น partner วันนี้เลยอยากจะมาสัมภาษณ์พี่เมย์สดๆ ตรงนี้ครับ และบอกกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าทำไมครับถึงตัดสินใจร่วมงานกับ KVKX ไม่ใช่แค่การเป็น brand ambassador แต่เป็นถึง partner เลย
คือต้องบอกก่อนว่าโอ๊ยวันนี้ไม่ดีใจมากได้เจอพี่ๆนักข่าวเพราะว่าไม่ได้มางานอีเวนต์คือนานมาก ตั้งแต่แต่งงานมาก็เลยแบบว่าเงียบหายไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าไปทำหน้าที่แม่บ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เตรียมตัวที่จะแบบพยายามที่จะมีน้องอยู่ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออละครยาวๆเราคงรับไม่ได้
ครับผม
เพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวเราจะแบบอยู่ดีๆแบบท้องโตขึ้นมาแล้วถ่ายละครไม่จบเดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะด่าเอาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออณช่วงนี้เราจะทำอะไรดีเราก็รู้จัก
ครับผม
โรงงานก็คือคุณเมนี่ไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วเราก็จะสนิทกันอยู่ประมาณนึงเพราะว่าเราอะเคยเป็นพรีเซนเตอร์ product หลายๆตัวที่โรงงานเนี้ยเขาทำ เราก็ปรึกษาเขาว่าเออฉันว่าฉันจะต้องทำ product สักตัวหนึ่ง
ครับผม
ในช่วงที่ฉันจะเตรียมตัวมีน้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเอออยากจะทำผลิตภัณฑ์ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำอ่ะก็อยากจะทำที่มันตรงกับ ประสบการณ์จริงของเราก็คือเมย์อ่ะเป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเลมาก
ครับ
ชอบเที่ยวทะเลชอบถ่ายชุดว่ายน้
ขายดีมากๆ อยู่แล้วที่เขาขายมา 8-9 ปี
รุ่นเดิม
ำส่งมาให้ใช้ เราก็เอาใช้ปุ๊บเออดีดีเสร็จปุ๊บรีวิวรีวิวเสร็จใช้ต่อใช้ต่อจนหมดหมดปุ๊บอ่ะดี ก็เลยไปปรึกษาเมนี่ว่าเออฉันอยากทำครีมลดฝ้าบ้างอะ ทำยังไงดีอะฉันจะเริ่มยังไงดีฉันไม่เคยขายอะไรเองมาก่อนเลยเคยทำแต่ร้านอาหารและอะไรอย่างเงี้ยเมนี่ก็บอกว่าเฮ้ยก็ลองปรึกษาน้องหมอดูเลยดีกว่าไหมเราก็ไปปรึกษาคุณหมอกุ้งว่าเออเนี่ย อยากจะทำอ่ะแต่ว่าคุณหมอกุ้งมีของตัวเองอยู่แล้วอ่ะช่วยมาทำกับเมย์หน่อยได้ไหมว่าทำยังไงดีคือเมย์อ่ะรู้สึกว่าครีมมันดีนะช่วยเอามาพัฒนา
เห็นผลไวขึ้น พอกุ้งรู้ข้อเสียของ DKK1 คือเห็นผลช้า แต่เห็นผลแล้วอยู่ได้นาน หยุดใช้ไม่ rebound
แต่เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าครีมอันนี้มันไม่ได้เป็นครีมทุกอย่างจริงๆไหมว่ามันเป็นทุกอย่างเพราะจริงๆแล้วแอบไปทาให้สามีตัวเองเพราะว่าผู้ชายอ่ะจะไม่ชอบทาครีมอะไรเลยแต่หน้าผากของผู้ชายมันจะมีความที่แบบแห้งกร้านตรงเนี้ย
อินเคลียร์ G Plus ก็ต้องบอกเลยว่าแน่นอนหลักๆเราต้องการที่จะลดฝ้า และหน้าใสและผิวแข็งแรงนะคะแล้วบอกเลยว่าทุกสภาพผิวคือใช้ได้เมย์เนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะแล้วก็บอกตรงๆว่าตอนนี้ก็คือเตรียมตัวมีน้องก็คือบอกเขาเลยว่า ถ้าเกิดท้องแล้วอ่ะ
คนมี ลูกต้องใช้ได้
ฉันต้องใช้มือนะคะฉะนั้นไม่ได้กด
ได้
โอเด
ครีม
เดี๋ยว
โอ
ไม่ใช่
ก่อนเรา
เด
เขาเรียกว่า
พูดสองหน้าสองตามากเลยเมื่อกี้
no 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 ไม่เธอไม่ได้อัดเม็ดอยู่หลังบ้านไม่ใช่คือหมายถึงว่า approve โดยคุณหมอกุ้งและก็ทีมงานคุณภาพฉะนั้นบอกเลยว่าอย.ชัดเจนนะคะ Made in France แล้วก็ทุก Product เนี่ย มันสามารถแบบปลอดภัยแน่นอนทุกคนสามารถใช้ได้ค่ะฝากด้วย
ยินดีด้วยนะครับ อินเนเ G Plus ครับยินดีด้วยครับทุกท่าน
ค่ะนะคะกุ้งก็ได้มีโอกาสมาเปิดฉลอง grand opening แล้วก็สำคัญเลยก็คือ grand opening อินจีที่ทำกับพี่เมย์นะคะ ตัว Product ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งจริงๆ ไม่ใหม่เลยทำมา 9 ปี แต่ว่าล่าสุดเป็นสูตรที่เราพัฒนา develop ทั้ง packaging ทั้ง formula ทั้งสารสกัด แล้วก็หวังว่าใครที่อยากลอง Product ดีๆนะคะ ที่คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นสินค้าที่ made in France นะคะ มีสารสกัดที่เป็น innovative นะคะ ทั้งช่วยลดเม็ดสี ช่วยป้องกันการเกิดเม็ดสีใหม่ และช่วยไม่ให้เม็ดสีกลับมาเป็นซ้ำและยังทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้น ก็อย่าลืมลองค่ะตัวนี้เลยค่ะ In G Plus Serum in Cream Inacare Cream G Plus ค่ะ
วันนี้พี่เมย์มาพร้อมตำแหน่ง
พี่เมย์มาเป็น co-CEO ในฐานะที่ผู้หญิงทำงานแล้วก็เป็นคนที่แบบตั้งใจทำมากๆ ตอนแรกยังคิดว่าเขาจะไหวไหมเนาะเราทำงานเป็นคนชอบทำงาน แต่พอเจอครั้งแรกก็เกรงมากบอกเลย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกแบบเหมือนคุยแล้วสนุกแล้วบอกเขาได้ว่าแบบพี่เมย์1 2 3 4ไหมแล้วเขาก็บอกเราในมุมที่เขาเป็นดาราเขาก็จะมีมุมที่เขารู้ว่า คนดูชอบอะไร คนดูไม่ชอบอะไร พี่ว่าอย่างนี้ดีกว่านะกุ้งก็เหมือนเป็นการ sharing กัน แล้วก็เชื่อว่า วันนี้ก็ทั้งกุ้งกับพี่เมย์ก็อยากให้ทุกๆคนแบบได้ใช้ product ดีๆ ได้ราคาจับต้องได้ แล้วก็ฝากแบบ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เมย์ค่ะ ก็หวังว่าจะเห็นพวกเราแล้วก็เห็นอีกหลายๆ product ไปเรื่อยๆสำหรับกุ้งแล้วก็พี่เมย์พิชญ์นาฎค่ะ
เห็นว่าพี่บอกว่าการสานฝันอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองอยู่
ค่ะ คือตอนแรกอ่ะมาร่วมมือเขาเรียกร่วมมือร่วมงานกับคุณหมอตอนแรกก็รู้สึกอุ๊ยตายแล้วคือเราอ่ะรู้จักกับเมนี่มาก่อนแล้วเนี่ยเป็นตัวเชื่อมมาเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยคุณหมอโอเคเรานัดประชุมกันก่อนเราก็รู้สึกคุยดูคุยง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังแอบคิดนิดนึงพอด้วยความเป็นคุณหมออ่ะ
ร่วมงาน อืม
เขาจะเนิร์ดไหมเขาจะเข้าใจเราไหมอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า hyper เหมือนกันแล้วก็เป็นคนตรงๆเหมือนกันเลยคุยกันง่ายแล้วก็
อืมอืมอืม
มี target เหมือนกันคืออยากจะรักษาฝ้าให้กับสาวๆ เพราะตัวเราอะเคยเป็นฝ้ามาก่อน ก็เลยรู้สึกว่าproduct เนี้ยคือตอบโจทย์ แล้วก็มันใช่อ่ะค่ะ ทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัว ก็ยังไงฝากผลิตภัณฑ์ของเมลคุณหมอกุ้งไว้ด้วยค่ะ
ครับผม
พี่เมย์ลงไปดูแลทุกขั้นตอนเองด้วย
ใช่ก็คือตั้งแต่ packaging คือเดิมอะเขามีครีมของเขาที่ขายดีอยู่แล้ว
อ่ะ
เราไปขโมยครีมเขามา แต่ขอมาพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็ขอเปลี่ยน packaging ให้เป็นตัวเรา
ให้จับต้องง่ายให้ดูเป็นตัวพี่เมย์
ใช่แล้วก็ดูแบบว่าแบบใช้ง่ายๆและไม่แพ้ที่สำคัญต้องไม่แพ้เพราะเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ก็ทำไว้เผื่อว่าเกิดวันหนึ่งแบบท้องก็ยังทาได้อยู่อะไรอย่างงี้
ใช่
กับการได้พี่เมย์มามันจะช่วย support หรือช่วยเสริม
เยอะมากๆค่ะ ก็คือเหมือนเป็นกระบอกเสียงให้เราแล้วก็ พอมันมีคนช่วยทำงานสองหัวมันดีกว่าหัวเดียว แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ packaging อันเนี้ยยกอวยยศให้เขาเลย ที่เขาแบบ ก็ create ได้น่ารักมากๆ เราก็ทำให้ target ที่เดิม 35 ขึ้นมันเหลือแค่ 25 ขึ้น ก็เพราะพี่เมย์ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้
อ่า
target ของอินจีอะค่ะอินเคียครีมมันเป็น 35 up 40 50 จะเยอะมากๆ พอพี่เมย์มาก็เปลี่ยนโฉมครีมที่ 9 ปีแล้วมันดีขึ้นแพ็กเกจที่มันน่ารักจับต้องได้ ก็ทำให้คนรู้สึกชอบตัวอินนาเคียครีมมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ ทุกคนที่คิดว่าเมน่าอยู่25ก็เพราะว่าครีมตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยเราจะ25ตลอดไป
ไอ้
อันนี้คือเคล็ดลับที่สามีรักสามีหลงไหม
ตัว
ที่สุดที่สุดที่สุด
โสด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 สามีหลงมากเลยให้อยู่บ้านอย่างเดียวเลยแบบว่าแบบ
พี่บิ๊กห่วงมากจริงค่ะ อันนี้ยืนยันค่ะ
อ่ะ ให้ทั้งคู่ฝากกับ
อ่า
แบรนด์
ก็ฝาก
ฝากเลย
KVKX นะคะ แล้วก็ Inacare Cream G Plus ด้วยนะคะ ที่กุ้งกับพี่เมย์แบบตั้งใจสุดๆนะคะ ก็อยากให้คนไทยได้ใช้ของดีในราคาจับต้องได้ ยังคงเป็นสโลแกนจริงใจปลอดภัยไม่แพง แล้วก็ ตั้งใจจะทำจริงๆอะค่ะ ก็ 9 ปีก็ขอบคุณหลายๆคน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เมย์พิชญ์นาฎล่ะที่เป็นแกนกลางของทุกอย่าง แล้วก็นำเรามาสู่ในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครยังไม่เคยใช้อยากลองใช้ก็ไปเจอกันที่เพจ KVKX Thailand ได้นะคะ ก็มีอินจีขายทุกช่องทางเลย
ค่ะ
ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ
ค่ะ
แหม
เอาไม่พูดเลยเหรอ
พี่เมย์อ่ะพูดฝาก
คือเมย์อะเมย์ตั้งใจจะมาขายมาก แต่ว่าคุณหมออะขาย
ขายหมดเลย
หมดแล้วคือเอาจริงๆนะ ตั้งแต่ทำงานมาคือแบบเฮ้ยรู้สึกชิลมากเลยอะหมอแย่งพูดไปหมดแล้วเมย์ไม่ต้องขายอะไรเลย แล้วมันครบก็เมย์อีกแสดงว่าเมย์บอกว่าฝากคุณหมอกุ้ง ผลิตภัณฑ์ใน KVKX และ Inaclear G ด้วยค่ะ
อินเสิร์ตคู่กันหน่อยค่ะ